โอเคทุกคน จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สิบเก้านะครับวันนี้วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์ อยู่ที่ตลาดเลยทุกคน นะครับผมวิเคราะห์อยู่ที่ตลาดเลย เผื่อมาเฝ้ารถมามาท่ารถก็เลยมารอรถก็เลยวิเคราะห์อยู่นี่เลยครับผมผมทุกคน ก็นะครับสำหรับผลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับทุกคน เชลซี เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผม ซึ่งเกมนี่สูสีกันมากเลยนะครับ เชลซีก็เกมรับก็มีระเบียบมากเลยครับไม่ค่อยพลาดสักเท่าไหร่ จังหวะยิงกันนี่ไม่มีโอกาสยิงกันเท่าไหร่นะครับทั้งสองทีมเลยสำหรับซิตี้ก็ วันนี้ซิตี้มาในรูปแบบ สาม อ่า สามสองนะครับสี่หนึ่งนะครับผมสามสองสี่หนึ่งนะครับก็คือเน้นรุกเลยนะครับซิตี้เน้นรุกเลย นะครับก็ตามคาดครับผม หนึ่งศูนย์ครับ คนที่เล่นเด่นสำหรับซิตี้ก็หนีไม่พ้นเควินเดอะบอยเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเดอะบอยเนี่ย เป็นตัวที่ จ่ายให้แบบ ตัวที่สามนะครับ เดอะบอยนี่ชอบแบบ แต่ก่อนชอบทำแอสซิสต์เนาะแต่ว่าตอนนี้สร้างโอกาสที่สามให้ให้คนให้อีกคนทำแอสซิสต์ พอพอพอจะนึกออกไหมว่าเออ ถ้าสมมติมีมีสมมติมีคนทำแอสซิสต์เนาะคือแอสซิสต์แล้วคนที่จ่ายให้คนที่ทำแอสซิสต์ได้ ได้แล้วถ้าถ้านับแอสซิสต์ด้วยเนี่ยโอ้โหเดอะบอยได้เยอะเลยฮะ เมื่อคืนก็จังหวะที่เดอะบอยจ่ายให้แจ็คกริตนะครับ เดอะบอยจ่ายให้แจ็คกริตนะครับก็คือแจ็คกริต ปาดไปให้ริยัตนาริยัตมาเลสยิงเข้าไปนั่นก็ นั่นก็เป็นยังจังหวะนะครับเป็นจังหวะที่ เอ่อ เป็นเดอะบอยนะครับที่สร้างโอกาส ให้แจ็คกริตเปิดเปิดเข้าไปให้ริยัตมาเลสยิงเข้าไป ซึ่งเป็นสกอร์เดียวแล้วก็สกอร์ที่ชนะ เชลซีไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งผล ที่ออกมาแบบนี้นะครับก็ มันก็เป็นผลดีต่อกับ แมนซิตี้มากเลยถ้า สมมติว่า ซิตี้เสมอหรือว่าแพ้ก็ อาร์เซนอลก็น่าจะทิ้งห่างออกไปอีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไล่จี้อาร์เซนอลมาเรื่อยๆเลยแล้วครับ ซึ่งผมก็ลุ้นๆอยู่ว่าซิตี้ จะแย่งสิ่งแชมป์กับอาร์เซนอลได้อยู่นะครับถ้า ถ้าเกิดว่าซิตี้นะไปเจออาร์เซนอลอาทิตย์อีกสองนัดนะที่ยังไม่ได้เจอกันนะ ซิตี้ชนะได้หมดเนี่ย แล้วก็อาร์เซนอลไปพลาดอีก เสมอหรือว่าแพ้นี่ ซิตี้อาจจะได้ได้แชมป์นะครับผมเป็นแฟนแมนซิตี้อยู่แล้วครับเข้าข้างซิตี้นิดนึงนะครับผม จังหวะนี้ก็อยู่ที่ตลาดเนาะทุกคนเอาวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนผมจะวิเคราะห์ให้ ก่อนเกมแล้วก็หลังเกมให้ทุกคนได้ฟังให้ทุกคนได้ ออกความคิดเห็นกันนะครับว่า ใครจะคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ผมออกมาวิเคราะห์แบบนี้เรื่อยๆนะครับในตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนะฮะ ตลาดนัดนะครับผมตลาดนัดตอนเช้านะครับ ก็อยู่ไหนก็ เรียกได้ว่า วิเคราะห์ได้หมดนะครับทุกคน วิเคราะห์ได้หมดวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังได้ ได้รู้ได้ ติดตาม ข่าวสาร ได้ทุกที่นะครับทุกคนไม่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 จำเป็นต้องอยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับ หรือว่าไม่จำเป็นต้องมีที่เงียบๆให้วิเคราะห์นะตอนนี้ก็คนเยอะแยะเลยครับ เสียงคนวนวุ่นๆเลยนะฮะทุกคนก็เอาเป็นว่าวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ถ้าใคร ได้ดูคลิปนี้ก็ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับถือว่าเป็น กำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน โอเคครับพบกับผม ในคลิปต่อไปนะครับผม ถัดถะ เอฟ ซี นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้นะครับขอบคุณมากๆครับ